ก็สวัสดีครับ ผม UPCAPDENIM นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกันถึงเรื่อง การเลือกกางเกงยีนนะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ หลักๆของผมนะครับ เกี่ยวกับการเลือกกางเกงยีนก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น ผ้า และก็ทรง แล้วก็ detail นะครับ โดยส่วนตัวของผมแล้วอ่ะ จะเลือกผ้าก่อนเลยครับ อันดับแรกก็จะ ไม่เหมือนกับใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่บางคนส่วนมากก็จะเลือกใน ทรงก่อนนะครับ ผมอ่ะชอบเรื่องของการเฟดครับ จะเลือกผ้าที่เหมือนแบบค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็เหมือนแบบแปลกตานะครับ ก็เหมือนเป็นการลุ้นหรือท้าทายไปในตัวนะครับ ว่ากางเกงตัวนั้นน่ะจะ เฟดออกมาจะเป็นแบบในรูปแบบไหนครับ ที่ผมเลือกผ้าก่อนน่ะ มันเหมือนแบบว่า พอเราใส่ไปเรื่อยๆแล้วอ่ะกางเกงตัวนั้นน่ะ เราก็เหมือนแบบไม่สามารถที่จะเปลี่ยนผ้าของตัวนั้นได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นทรง ในเรื่องทรงผมจะเลือกทรงเป็นอันดับ2ครับถ้าพูดมาถึงเรื่องทรงแล้ว ผมจะเลือกทรงที่เหมือนแบบค่อนข้างที่จะไปทางใหญ่กว่า ตัวนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ใส่สบายนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะผมเป็นคนชอบผ้าหนา ก็เลยเหมือนแบบอยากให้ใส่แบบออกแนวจะหลวมๆนิดนึง ที่ผมเลือกอันดับ2ในส่วนของทรงเนี่ยเป็นเพราะว่าบางทีก็ผมสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็อาจจะมาปรับในส่วนของปลายขาหรือเข่าหรือเอวได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับ ถ้า เป็นผ้าแล้วที่จะปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราก็ต้องเหมือนแบบ ใส่ปั้นตัวนั้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาอย่างที่3นะครับ เรื่องของ detail ซึ่งที่ผมจัดอันดับ3เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นเรื่องที่ลองแบบท้ายๆอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้า detail ในตัวนั้นสวยอ่ะผมก็ชอบนะครับ ก็เหมือนแบบว่าเป็นผลพลอยได้ในกางเกงตัวนั้นแล้วกันนะครับ ว่ากางเกงตัวนั้นอ่ะ detail ออกมาจะน่าสนใจ ขนาดไหนนะครับ อย่างเช่นด้ายตัดของกระเป๋าหลัง สีด้ายหรือไม่ก็พวกกระดุมหรือเป๊กด้านข้างนะครับ แต่ละแบรนด์นะครับก็พัฒนาออกมาแบบหลากหลายเลยนะครับ เล่นลูกเล่นเล่นสี ก็ตามให้เข้ากับคอนเซ็ปต์นั้นๆนะครับ ก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง ทริคของผมเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมเคย พูดไปก่อนคลิปหน้านั้นแล้วนะครับ ที่ว่าทำไมผมถึงอยากใส่ให้เป็นกางเกงเอวสูง ต้องบอกส่วนตัวเลยครับว่าพอผมปั้นเฟดนานๆเข้าเนี่ยก็เหมือนแบบว่าจะเริ่ม จับทางได้รู้ทิศทางว่าควรที่จะ เลือกทรงยังไงให้เหมือนแบบ เฟดออกมาได้เป็นประมาณที่ต้องการนะครับหลังๆเนี่ยผมจะเลือกกางเกงให้มันเป็นกางเกงเอวสูงหรือไม่ก็พยายามใส่ให้สูงๆเป็นเพราะว่าผมอยากได้เฟดในช่วงหน้าเป้าส่วนบนหน้าขาแล้วกันเนาะหน้าขาส่วนบนหรือตรงช่วงเป้าเนี่ยครับเพื่อที่จะได้เกิดรอย ยับเยอะๆนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าอันนี้ขอแบบว่าตั้งชื่อเองแล้วกันนะครับเรียกว่าเฟดสายฟ้านะครับ ดูตามรูปนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมคิดเองล้วนๆเลยนะครับ ตรงที่ว่าแบบเฟดสายฟ้าเนี่ยเป็นเพราะว่า ตรงช่วงเป้าเนี่ยมันจะเหมือนแบบมีเฟดเล็กๆที่เป็นเส้นๆๆๆก็เหมือนแบบออกแนวประมาณสายฟ้านะครับก็ มันก็เหมือนแบบเป็นการเพิ่มความสนุก ในการปั้นเฟดของผมไปในตัวนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบางคนก็อาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ลองทำดูก็ได้นะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนนะครับต้องขอฝากชื่อไว้ด้วยนะครับว่า เฟดสายฟ้านะครับโดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากเลยครับที่คิดชื่อ อันนี้ออกมาได้นะครับ และต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเดินทางไปไกลหน่อย หานักปั้นเฟดนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับว่าคนต่อไปเนี่ยที่เหมือนแบบผมจะไปสัมภาษณ์นักปั้นเฟดเนี่ยเป็นใครฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆเยอะๆด้วยนะครับต้องขอบคุณมากเลยครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ